Qin Jun บทที่ 526 คุณชายชาลี ท่าทางของผู้เฒ่าชาลีนั้นดูเคารพยำเกรงมาก แม้กระทั่งต้องรอถึง1 เดือนก็ยินดีจะรอขอเพียงได้พบหน้า การได้พบหน้ากับ Qin Jun นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในตอนนี้ Qin Jun เอ่ย อาการป่วยของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ผู้เฒ่าชาลีเอ่ย หายแล้วครับครับหายดีแล้วต้องขอขอบพระคุณท่านกับท่านผู้เฒ่าเย่ ไม่อย่างนั้นผมคงตายไปนานแล้ว คุณฉินครับพรุ่งนี้ท่านสะดวกไหมครับ Qin Jun เอ่ย สะดวกครับเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้คุณคุณก็มาตามที่อยู่ได้เลย จากนั้น Qin Jun ก็บอกที่อยู่ของบ้านตระกูลหลิวให้แก่ผู้เฒ่าชาลี พอนัดเวลากันเสร็จสับพรุ่งนี้ก็มาเจอเขาที่นี่ได้เลย ผู้เฒ่าชาลีคนนี้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมานานหลายปีแล้ว เมื่อหลายปีก่อนผู้เฒ่าชาลีนั้นมีอำนาจและอิทธิพลมากๆแต่ว่าเป็นเพราะมีโรครุมเร้าไม่หายสักที ต่อมาเย่ซวนหยวนพา Qin Jun ลงมาจากภูเขา ทั้งสองคนทำการรักษาให้ผู้เฒ่าชาลีอยู่หลายครั้งหลายครา สามารถรักษาอาการป่วยของเขาที่เป็นเรื้อรังมาหลายปีให้หายได้ ผู้เฒ่าชาลีนั้นซาบซึ้งในบุญคุณนี้มาก เขายกย่องให้เย่ซวนหยวนเป็นเหมือนพระเจ้า และ Qin Jun เป็นเหมือนสาวกทางฝั่งของผู้เฒ่าชาลีทั้งสองคนถือว่ามีฐานะสูงส่งมากๆ คนทั้งตระกูลชาลีเมื่อได้เห็น Qin Jun ก็เหมือนกับว่าได้เห็นเทพเจ้า แพทย์แผนจีนในสายตาของพวกเขานั้นเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มาก เขาสามารถรักษาจากคนที่ใกล้ตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง การที่ได้รู้จักกับคนแบบนี้ถือเป็นความโชคดีของตระกูลพวกเขา เช้าวันต่อมา Qin Jun ตื่นขึ้นตามเวลาปกติส่วนคนอื่นๆในตระกูลหลิวนั้นตื่นกันตั้งแต่ไก่โหแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังยุ่งชุลมุนวุ่นวาย พวกเขากำลังตกแต่งสถานที่ทำความสะอาดบ้านงานบ้านที่เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน ขณะนี้กลายเป็นคนในตระกูลหลิวต่างมาลงมือทำกันด้วยตัวเอง พวกเขาเชิญนางแบบมายืนต้อนรับที่สวน พร้อมกับปูพรมแดงที่ลานหน้าบ้าน ทั้งสองข้างทางประดับด้วยแจกันดอกไม้สดทรงสูง ระหว่างดอกไม้สดแต่ละอันก็จะมีนางแบบสาวสวยสูงยาวเข่าดี สวมใส่ชุดกี่เพ้ายืนอยู่รวมทั้งสองฝั่งแล้วทั้งหมด 18 คน งานถูกจัดขึ้นอย่างเอิกกระเริกและยิ่งใหญ่ คนในตระกูลหลิวต่างสวมชุดอย่างเป็นทางการ ผู้ชายสวมใส่สูทส่วนผู้หญิงสวมใส่ชุดกี่เพ้ามองดูแล้วรู้สึกงดงามมากๆดูก็รู้ว่าตระกูลหลิวให้ความเคารพแก่แขกที่มาเยี่ยมเยือนในครั้งนี้มาก หลิวชิงชิงเองก็สวมใส่ชุดกี่เพ้า ชุดที่เธอสวมใส่เป็นชุดที่สวยที่สุด เธออยู่ที่สวนหน้าบ้านด้วยท่าทางของเจ้าภาพยืนต้อนรับแขกผู้มาเยือน จุลภาคจุลภาค หลังจากผู้เฒ่าชาลีลงจากเครื่องบิน เขาก็นั่งรถตู้เมอร์ซิเดสเบนซ์มุ่งหน้ามาที่บ้านตระกูลหลิว ผู้เฒ่าชาลีมองนาฬิกาด้วยใบหน้าเป็นกังวล เขานัดกับ Qin Jun ไว้ตอน 10 โมงเช้า ตอนนี้มัน 9:40 เข้าไปแล้ว แล้วตอนนี้ข้างหน้ายังมารถติดอีก ตามหลักการแล้วต่อให้รถติดแต่ยังไงก็ไปถึงจุดหมายเวลาประมาณ 10 โมงได้แน่นอน แต่สำหรับผู้เฒ่าชาลีแล้วไปถึงตอนประมาณ 10 โมงไม่ได้ นัดไว้ตอน 10 โมงเขาต้องไปถึงก่อนเวลานัดหมายถ้าไปสายมันจะไม่ดูเป็นการไม่ให้เกียรติคุณฉินหรือไง เร็วเข้า ฉันรีบมาก คนขับรถเผยสีหน้าลำบากใจเขาไม่มีทางเลือก คุณชาลีครับตอนนี้ด้านหน้ารถติดมาก ผมขับได้เร็วแค่เท่านี้ครับท่านวางใจเถอะครับเราไปถึงประมาณ 10 โมงแน่นอนครับ ไม่ได้ ชาลีร้อนใจอย่างมากถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงมันต้องดูไม่ให้ความเคารพคุณฉินอย่างมาก ฉันจะลงรถ จู่ๆชาลีก็เปิดประตูลงจากรถไปเหล่าผู้ช่วยก็รีบตามลงไป คุณชาลีครับ ตอนนี้พวกเราไม่มีหนทางอื่นแล้ว ชาลีมองไปที่ข้างถนนทันใดนั้นเขาก็เห็นคนขับรถอาหารคนหนึ่งกำลังยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ น่าจะกำลังแย่งออเดอร์ลูกค้า ชาลีจึงรีบเดินเข้าไปหาใช้ภาษาจีนที่ถือว่าคล่องอยู่พอประมาณเอ่ยถามไป เฮ้เพื่อนช้านออยากจะซื้อรอทมอเทอไรไซของนาย หนุ่มส่งอาหารชะงักก่อนจะเตรียมปฏิเสธ ทันใดนั้นชาลีก็ควักปึกเงินจากกระเป๋ากางเกงออกมา10,000แถมยังเป็นแบงก์ดอลลาร์อีกด้วย หนุ่มส่งอาหารตะลึงไปเลยมองดูชาลีที่แต่งตัวด้วยชุดสูทก็น่าจะเป็นของแบรนด์เนมมีราคา อีกอย่างเมื่อกี้ก็เดินลงมาจากรถหรู ไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแน่ๆ ก็ได้ ให้คุณเลย ผู้เฒ่าชาลีส่งเงินให้จากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มส่งอาหารออกไปทันที เลขาและผู้ช่วยที่อยู่ด้านหลังวิ่งตามอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าวิ่งยังไงก็ตามไม่ทันจึงทำได้แค่ยอมแพ้ ภายในการบิดความเร็วของชาลีทำให้เขามาถึงบ้านตระกูลหลิวภายในเวลาแค่10 นาที พอมาถึงหน้าประตูบ้านชิวหยวนวาและคนอื่นๆที่รอต้อนรับอยู่หน้าประตูบ้านพอเห็นผู้เฒ่าชาลีก็ขมวดคิ้วมุ่น คนส่งอาหารนี่ ใครสั่งอาหารกัน นี่มันกี่โมงแล้วยังมาสั่งอาหารอีก ชิวหยวนวาโมโหมากๆอีกเดี๋ยวก็จะต้อนรับคุณชาลีรุ่นที่สองอยู่แล้ว เวลานี้ยังจะห่วงกินอยู่อีก เธอรีบเอ่ยกับผู้เฒ่าชาลี นี่คนส่งอาหารนายรีบไปเลยนะอีกเดี๋ยวที่นี่พวกเราจะมีงานสำคัญ ทุกคนเองก็สงสัยทำไมเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็มาขับส่งอาหารในประเทศจีนแล้ว คิดว่าขับรถส่งอาหารมันรายได้สูงใช่ไหม ผู้เฒ่าชาลีชะงักก่อนจะเอ่ย ที่นี่คือบ้านตระกูลหลิวใช่ไหม ผมมาหา Qin Jun ชิวหยวนวาหมดคำจะพูดตอนแรกก็คิดว่าใครสั่งอาหารที่แท้ก็คือ Qin Jun นี่เอง เดี๋ยวนี้พวกคนขับส่งอาหารก็ไล่ไปง่ายๆไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าไปส่งถึงที่พวกเขาก็ไม่ยอมไป ชิวหยวนวาโมโหจนคันหอยุบหยิบไปหมด เธอเอ่ย นายตามฉันมาเร็วเข้าส่งเสร็จแล้วก็รีบๆไปซะ พูดจบชิวหยวนวาก็พาผู้เฒ่าชาลีเข้าไปในสวน พอมาถึงหลังบ้านก็มาที่หน้าประตูห้องของ Qin Jun เธอตะโกนเรียก ไอ้คนแซ่ฉิน อาหารที่นายสั่งมาส่งแล้ว นี่มันเวลาไหนแล้วยังมาสั่งอาหารอยู่อีกไม่รู้หรือไงว่าจะมีแขกสำคัญมาที่บ้าน Qin Jun ที่อยู่ในห้องก็เกิดความสงสัย คนส่งอาหาร เขาไม่ได้สั่งอาหารเสียหน่อย พอเปิดประตูมาดู Qin Jun ก็ยิ้มออกมาทันที นี่มันผู้เฒ่าชาลีไม่ใช่เหรอ ผู้เฒ่าชาลีในขณะนี้ถอดทั้งเสื้อคลุมเนคไทก็ถอดออกสวมเพียงเสื้อเชิ้ตขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารร่างกายเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อดูแล้วไม่เหมือนคนใหญ่คนโตเลย Qin Jun มองหน้าชิวหยวนวาอย่างติดตลก นี่เพื่อนผมเองคุณไม่รู้จักเหรอ ชิวหยวนวาขมวดคิ้ว ก็แค่เพื่อนส่งอาหารของนายทำไมฉันจะต้องรู้จัก นี่ไม่ใช่บ้านของนายอย่ามาเรียกเพื่อนกระจอกของนายมาที่นี่ซีซัว ถ้าจะคุยกันก็ออกไปคุยกันที่อื่น พูดจบชิวหยวนวาก็หมุนตัวเดินออกไปอย่างโมโห ภายในใจของ Qin Jun นั้นอยากจะหัวเราะออกมาจริงๆ พวกคนตระกูลหลิวจัดงานกันเสียโอ่อ่า แต่กลับไม่รู้ว่าคนที่จะต้อนรับคือใคร พอผู้เฒ่าชาลีเห็น Qin Jun เข้าก็ดีใจอย่างสุดๆ เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วคุกเข่านำมือข้างขวาแตะไหล่ข้างซ้ายอย่างแสดงความเคารพ ท่านฉิน นี่เป็นการแสดงความเคารพอันสูงสุดของตระกูลของพวกเขา Qin Jun เองก็ไม่ได้ปฏิเสธเท่าหากไม่ให้พวกเขาแสดงความขอบคุณ ผู้เฒ่าชาลีคงจะเสียใจอย่างมาก ทำไมคุณมาสภาพแบบนี้ล่ะครับ ผู้เฒ่าชาลีเป็นถึงบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก กลับขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเขาแบบนี้ ทำให้ Qin Jun ออกอาการตกใจ ผู้เฒ่าชาลีจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง Qin Jun ก็หัวเราะอย่างเหนื่อยใจ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ถือตัววางมาดอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าผู้เฒ่าชาลีคิดว่าเขามีความสามารถมากมาย คนที่มีความสามารถมากๆจำเป็นจะต้องถือเนื้อถือตัวนิดหน่อย ผู้เฒ่าชาลีเอ่ยถาม คุณฉินครับคนที่อยู่ข้างนอกพวกนั้นเป็นญาติของคุณหรือครับ Qin Jun เอ่ย ยังไม่นับว่าเป็นชั่วคราวครับ ตอนนี้พวกเขาอยากจะถอนมั่นผม ผู้เฒ่าชาลีออกอาการมึนงง ถอนมั่นกับคุณ พวกเขาเป็นคนโง่กันหรือครับ บทที่ 527 คารวะคุณฉิน เมื่อ Qin Jun พูดแบบนี้ผู้เฒ่าชาลีก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะยังไงผู้เฒ่าชาลีก็เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และเขาก็อายุไม่น้อยแล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนผ่านโลกมาอย่างโชกโชนก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง ผู้หญิงคนเมื่อกี้คงจะเป็นแม่ยายในอนาคตของคุณฉินใช่ไหม พวกเขาต้องการถอนหมั้นกับคุณฉิน นี่เป็นเรื่องตลกที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาในปีนี้เลย ผู้เฒ่าชาลีเยาะเย้ย ไม่รู้จักรับโอกาสดีๆไว้น่าเสียดายจริงๆที่ฉันไม่มีลูกสาวไม่อย่างนั้นฉันคงรีบให้ลูกสาวแต่งงานกับคุณ Qin Jun ยิ้มและไม่พูดอะไรมากคนตระกูลหลิวเหล่านี้ค่อนข้างจะอวดดี แต่หลิวชิงชิงไม่ใช่ ในเมื่อตอนนี้เขาได้ตกลงสร้างความสัมพันธ์กับหลิวชิงชิงแล้ว งั้นเขาก็ต้องยอมรับญาติเหล่านี้ด้วย ในเมื่อพวกเขาเป็นคนอวดดีอย่างนี้ ดังนั้น Qin Jun ก็จะแสดงความแข็งแกร่งของเขาออกมาให้เห็น หลังจากที่ชิงหยวนวาออกไปก็ยังคงยืนอยู่ที่ประตูเพื่อต้อนรับแขก ครอบครัวหลิวหาบอดี้การ์ดมาหลายสิบคนเพื่อปิดถนนเกือบทั้งเส้น เพื่อให้แน่ใจว่าการจราจรจะราบรื่น นัดไว้ 10 โมงตรงแต่ตอนนี้ 10 โมง 10 นาทีแล้ว หลิวชิงชิงขมวดคิ้ว ทำไมชาลีถึงมาสายอีกล่ะ ชิวหยวนวารีบพูด ชู่วอสายก็สายสิเราอย่าบ่นเลยเพราะยังไงเขาก็มาจากต่างประเทศ ไม่ค่อยรู้จักประเทศจีนมากนักเรารออีกหน่อยเถอะ ตอนนี้ชิวหยวนวาก็เป็นเหมือนสุนัขที่เลียแข้งเลียขา ไม่ต้องพูดถึงการขอให้เธอรออีก10 นาที ให้เธอต้องรออีก10 ชั่วโมงเธอก็จะต้องตั้งตารอ คนในตระกูลหลิวคนอื่นๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะยังไงอีกฝ่ายก็มีฐานะสูงศักดิ์ดังนั้นจะให้รออีกสักหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มีเพียงหลิวชิงชิงเท่านั้นที่รู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้มันแย่มาก แต่ทุกคนก็ยังยอมเธอจึงทำอะไรไม่ได้ รอถึงประมาณ 10 โมงครึ่งก็เห็นรถอัลฟาหลายคันขับมาจากไกลๆ มาแล้ว ชิวหยวนวาตื่นเต้นขึ้นมาทันทีทำให้ทุกคนยืนตรงและทักทายชาลีด้วยท่าทางที่ดูดีที่สุด รถมาจอดที่หน้าประตูหลิวหลงและชิวหยวนวาสองสามีภรรยารีบไปยืนที่หน้าประตูเพื่อช่วยเปิดประตู ประตูรถเปิดออกในรถมีชายหนุ่มรูปงามนั่งอยู่ ดวงตาของชิวหยวนวาเป็นประกายทันทีและกล่าวว่า ยินดีต้อนรับค่ะคุณชายชาลีฉันเป็นคุณนายของตระกูลหลิวฉันแซ่ชิวและนี่คือสามีของฉันหลิวหลง หลิวหลงก็ยิ้มแย้มอย่างสุภาพ คุณชาลีเดินทางมาคงเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับ เชิญเข้ามาพักผ่อนก่อนครับ คุณชายชาลีที่นั่งอยู่ในรถค่อยๆถอดแว่นกันแดดออกด้วยสีหน้าเย็นชา พยักหน้าเล็กน้อยแล้วลงจากรถ นอกจากคุณชายชาลีแล้วและยังมีคนในตระกูลชาลีอีกหลายคน ชิวหยวนวาไม่กล้าละเลยพวกเขาทักทายพวกเขาอย่างอบอุ่นเชิญเข้าไปในบ้านและนั่งในห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งอย่างดี ครอบครัวของชิวหยวนวาประหม่ามาก หลิวชิงชิงนั่งอยู่ตรงข้ามคุณชายชาลีด้วยท่าทางสง่าผ่าเผย ยื่นแก้วชาให้เขาและพูดขึ้น คุณชายชาลีเดินทางมาตั้งไกลไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรให้รับใช้เหรอคะ ชิวหยวนวาขมวดคิ้วเตะหลิวชิงชิงและจ้องเธออย่างไม่พอใจ เด็กคนนี้พูดไม่ค่อยเข้าท่าเลย คุณชายชาลีมาก็เพื่อมาหาแกโดยเฉพาะนะสิ ชิงหยวนวาต้องการส่งเสริมการแต่งงานครั้งนี้ และรู้สึกว่าตระกูลของชาลีเป็นตระกูลที่สูงศักดิ์พวกเขาจึงควรเป็นฝ่ายรุกเอง หลิวชิงชิงขมวดคิ้วรู้สึกขยะแขยงเล็กน้อยมันไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติของเธอเลยสักนิด คุณชายชาลีพูด ครั้งนี้ที่เรามาที่ประเทศจีน เราต้องการมาคุยเรื่องความร่วมมือกับคุณหลิวเป็นหลักนะครับ แม้ว่าคุณชายชาลีจะพูดค่อนข้างเย็นชา แต่เขาก็สุภาพมากจึงเป็นเรื่องปกติที่จะดูหยิ่งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกต่ำต้อย ชิวหยวนวาขมวดคิ้วพูดคุยเรื่องความร่วมมือ ความร่วมมืออะไรอย่าบอกนะว่าไม่ได้ชอบชิงชิง ใบหน้าของชิวหยวนวาฉายแววความกังวลออกมา การจะแต่งงานกับตระกูลชาลีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ พวกคุณคุยกันไปก่อนนะฉันจะไปชงชามาให้ใหม่ หลังจากนั้นชิวหยวนวาก็ลุกขึ้นเดินไปที่สวนหลังบ้าน เธอต้องการจะปรึกษาหารือว่าควรทำอย่างไร ดีหรือจะออกตัวเริ่มพูดเรื่องงานแต่งเลย ทันทีที่เดินไปถึงสวนหลังบ้านก็เห็น Qin Jun และผู้เฒ่าชาลีนั่งอยู่ในศาลากำลังดื่มชาอยู่ที่สวนหลังบ้าน ชิวหยวนวาก็โมโหมาก พวกเขาอยู่ข้างหน้าประหม่ากันมาก แต่จุนฉินกลับมาต้อนรับเพื่อนอย่างสบายอยู่ด้านหลัง และยังเป็นคนส่งอาหารอีก น่าเกลียดจริงๆ ชิวหยวนวาเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังดื่มชาแดงสุดพิเศษที่เธอเตรียมไว้ให้กับครอบครัวชาลี เธอก็โกรธทันที พวกคุณมีความสุขจังเลยนะไอ้สารเลว หลังจากพูดจบชิวหยวนวาก็คว่ำโต๊ะทำให้ถาดน้ำชาคว่ำทันที ผู้เฒ่าชาลีลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาถูกน้ำชาราดไปทั้งตัว คุณทำอะไรเนี่ย ผู้เฒ่าชาลีพูดไม่ออก ชิวหยวนวาแค่นหัวเราะอย่างเย็นชา ทำอะไรงั้นเหรอ คุณว่าฉันทำอะไรล่ะ คุณเป็นใคร สมควรที่จะมาดื่มชาที่บ้านตระกูลหลิวของฉันเหรอ ทั้งสองคนรีบไสหัวไป ตอนแรกชิงหยวนวาก็อยากจะไว้หน้า Qin Jun แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถระงับไฟโกรธได้แล้ว จึงระเบิดใส่ทั้งสองคน ผู้เฒ่าชาลีส่ายหัวอย่างพูดไม่ออก คุณฉินครับในเมื่อเป็นอย่างนี้เราเปลี่ยนที่กันเถอะครับ Qin Jun พยักหน้า ไปกันครับ ทั้งสองคนลุกขึ้นและเดินออกไปด้านนอกทันที ชิวหยวนวากลอกตามองบนอย่างแรงและแค่นหัวเราะเยาะไอ้คนต่ำต้อยสองคนกล้าที่จะมานั่งดื่มชาแดงที่สวนหลังบ้านของฉัน ทำไมไม่รู้จักเจียมตัวบ้างเลย ขณะที่ชิงหยวนวาหยิบใบชาขึ้นมา เธอก็นึกขึ้นได้ เฮ้ พวกนายสองคนอย่าไปทางนั้น ถ้าให้พวกเขาออกไปทางประตูทางหลักก็ต้องผ่านห้องนั่งเล่น ก็ต้องเจอกับคุณชายชาลีและคนในครอบครัวชาลีคนอื่นๆ คงจะน่าอายมากที่ให้ครอบครัวของพวกเขาเห็น Qin Jun และเพื่อนส่งอาหารของเขาอีก บางทีมันอาจจะเป็นความประทับใจครั้งแรกที่ไม่ดีให้กับครอบครัวของชาลี โดยจะคิดว่าครอบครัวของพวกเขาคลุกคลีอยู่แต่กับคนแบบนี้ ชิวหยวนวารีบวิ่งตามมาและรีบเข้าไปในห้องนั่งเล่นแต่น่าเสียดายที่พวกเขาสองคนเข้ามาแล้ว เมื่อผู้เฒ่าชาลีและ Qin Jun เข้ามาในห้องทุกคนก็มองมาที่พวกเขา หลังจากชิวหยวนวาก็รีบตามเข้ามา ใบหน้าของเธอบูดเบี้ยวมาก ขอโทษค่ะสองคนนี้แค่เดินผ่านมานะคะพวกเขาเข้าผิดบ้านฉันกำลังจะไล่พวกเขาออกไปค่ะ หลังจากพูดจบชิวหยวนวาก็หันกลับไปจ้องพวกเขาด้วยสีหน้าโกรธจัด ยังไม่รีบไสหัวออกไปอีก ทันทีที่ชิวหยวนวาพูดจบคุณชายชาลีและคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลังก็ลุกขึ้น แดดแม้ว่าจะเป็นประโยคภาษาอังกฤษแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็ฟังเข้าใจ เขาเรียกว่าพ่อ เรียกว่าพ่อเหรอ ชิงหยวนวาอึ้งคนที่ทำให้คุณชายชาลีเรียกว่าพ่อจะเป็นใครได้อีก นั่นไม่ใช่ผู้เฒ่าของตระกูลชาลีหรอกเหรอ ผู้เฒ่าชาลี ผู้ชายคนนี้คือผู้เฒ่าชาลี ชิงหยวนวาช็อกไปแล้วมองไปที่คุณชายชาลีด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อ คุณชายชาลีเดินเข้ามาใช้มือซ้ายพยุงไหล่ขวาของเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งทำความเคารพพ่อของเขา หลังจากลุกขึ้นยืนเขาก็แนะนำท่านนี้คือพ่อของฉันผู้เฒ่าแห่งตระกูลชาลีคุณชิวทำไมเมื่อกี้คุณถึงไล่พ่อฉันล่ะ บทที่ 528 รักษาผ่านวิดีโอคอล ท่าทางของผู้เฒ่าชาลีนั้นดูเคารพยำเกรงมาก แม้กระทั่งต้องรอถึง1 เดือนก็ยินดีจะรอขอเพียงได้พบหน้า การได้พบหน้ากับ Qin Jun นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในตอนนี้ Qin Jun เอ่ย อาการป่วยของคุณเป็นยังไงบ้างครับ ผู้เฒ่าชาลีเอ่ย หายแล้วครับครับหายดีแล้วต้องขอขอบพระคุณท่านกับท่านผู้เฒ่าเย่ ไม่อย่างนั้นผมคงตายไปนานแล้ว คุณฉินครับพรุ่งนี้ท่านสะดวกไหมครับ Qin Jun เอ่ย สะดวกครับเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้คุณคุณก็มาตามที่อยู่ได้เลย จากนั้น Qin Jun ก็บอกที่อยู่ของบ้านตระกูลหลิวให้แก่ผู้เฒ่าชาลี พอนัดเวลากันเสร็จสับพรุ่งนี้ก็มาเจอเขาที่นี่ได้เลย ผู้เฒ่าชาลีคนนี้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมานานหลายปีแล้ว เมื่อหลายปีก่อนผู้เฒ่าชาลีนั้นมีอำนาจและอิทธิพลมากๆแต่ว่าเป็นเพราะมีโรครุมเร้าไม่หายสักที ต่อมาเย่ซวนหยวนพา Qin Jun ลงมาจากภูเขา ทั้งสองคนทำการรักษาให้ผู้เฒ่าชาลีอยู่หลายครั้งหลายครา สามารถรักษาอาการป่วยของเขาที่เป็นเรื้อรังมาหลายปีให้หายได้ ผู้เฒ่าชาลีนั้นซาบซึ้งในบุญคุณนี้มาก เขายกย่องให้เย่ซวนหยวนเป็นเหมือนพระเจ้า และ Qin Jun เป็นเหมือนสาวกทางฝั่งของผู้เฒ่าชาลีทั้งสองคนถือว่ามีฐานะสูงส่งมากๆ คนทั้งตระกูลชาลีเมื่อได้เห็น Qin Jun ก็เหมือนกับว่าได้เห็นเทพเจ้า แพทย์แผนจีนในสายตาของพวกเขานั้นเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มาก เขาสามารถรักษาจากคนที่ใกล้ตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง การที่ได้รู้จักกับคนแบบนี้ถือเป็นความโชคดีของตระกูลพวกเขา เช้าวันต่อมา Qin Jun ตื่นขึ้นตามเวลาปกติส่วนคนอื่นๆในตระกูลหลิวนั้นตื่นกันตั้งแต่ไก่โห่แล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังยุ่งชุลมุนวุ่นวาย พวกเขากำลังตกแต่งสถานที่ทำความสะอาดบ้านงานบ้านที่เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน ขณะนี้กลายเป็นคนในตระกูลหลิวต่างมาลงมือทำกันด้วยตัวเอง พวกเขาเชิญนางแบบมายืนต้อนรับที่สวน พร้อมกับปูพรมแดงที่ลานหน้าบ้าน ทั้งสองข้างทางประดับด้วยแจกันดอกไม้สดทรงสูง ระหว่างดอกไม้สดแต่ละอันก็จะมีนางแบบสาวสวยสูงยาวเข่าดี สวมใส่ชุดกี่เพ้ายืนอยู่รวมทั้งสองฝั่งแล้วทั้งหมด 18 คน งานถูกจัดขึ้นอย่างเอิกเกริกและยิ่งใหญ่ คนในตระกูลหลิวต่างสวมชุดอย่างเป็นทางการ ผู้ชายสวมใส่สูทส่วนผู้หญิงสวมใส่ชุดกี่เพ้ามองดูแล้วรู้สึกงดงามมากๆดูก็รู้ว่าตระกูลหลิวให้ความเคารพแก่แขกที่มาเยี่ยมเยือนในครั้งนี้มาก หลิวชิงชิงเองก็สวมใส่ชุดกี่เพ้า ชุดที่เธอสวมใส่เป็นชุดที่สวยที่สุด เธออยู่ที่สวนหน้าบ้านด้วยท่าทางของเจ้าภาพยืนต้อนรับแขกผู้มาเยือน จุลภาคจุลภาค หลังจากผู้เฒ่าชาลีลงจากเครื่องบิน เขาก็นั่งรถตู้เมอร์ซิเดสเบนซ์มุ่งหน้ามาที่บ้านตระกูลหลิว ผู้เฒ่าชาลีมองนาฬิกาด้วยใบหน้าเป็นกังวล เขานัดกับ Qin Jun ไว้ตอน 10 โมงเช้า ตอนนี้มัน 9:40 เข้าไปแล้ว แล้วตอนนี้ข้างหน้ายังมารถติดอีก ตามหลักการแล้วต่อให้รถติดแต่ยังไงก็ไปถึงจุดหมายเวลาประมาณ 10 โมงได้แน่นอน แต่สำหรับผู้เฒ่าชาลีแล้วไปถึงตอนประมาณ 10 โมงไม่ได้ นัดไว้ตอน 10 โมงเขาต้องไปถึงก่อนเวลานัดหมายถ้าไปสายมันจะไม่ดูเป็นการไม่ให้เกียรติคุณฉินหรือไง เร็วเข้า ฉันรีบมาก คนขับรถเผยสีหน้าลำบากใจเขาไม่มีทางเลือก คุณชาลีครับตอนนี้ด้านหน้ารถติดมาก ผมขับได้เร็วแค่เท่านี้ครับท่านวางใจเถอะครับเราไปถึงประมาณ 10 โมงแน่นอนครับ ไม่ได้ ชาลีร้อนใจอย่างมากถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงมันต้องดูไม่ให้ความเคารพคุณฉินอย่างมาก ฉันจะลงรถ จู่ๆชาลีก็เปิดประตูลงจากรถไปเหล่าผู้ช่วยก็รีบตามลงไป คุณชาลีครับ ตอนนี้พวกเราไม่มีหนทางอื่นแล้ว ชาลีมองไปที่ข้างถนนทันใดนั้นเขาก็เห็นคนขับรถอาหารคนหนึ่งกำลังยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ น่าจะกำลังแย่งออเดอร์ลูกค้า ชาลีจึงรีบเดินเข้าไปหาใช้ภาษาจีนที่ถือว่าคล่องอยู่พอประมาณเอ่ยถามไป เฮ้เพื่อนช้านออยากจะซื้อรอทมอเทอไรไซของนาย หนุ่มส่งอาหารชะงักก่อนจะเตรียมปฏิเสธ ทันใดนั้นชาลีก็ควักปึกเงินจากกระเป๋ากางเกงออกมา10,000 แถมยังเป็นแบงก์ดอลลาร์อีกด้วย หนุ่มส่งอาหารตะลึงไปเลยมองดูชาลีที่แต่งตัวด้วยชุดสูทก็น่าจะเป็นของแบรนด์เนมมีราคา อีกอย่างเมื่อกี้ก็เดินลงมาจากรถหรู ไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแน่ๆ ก็ได้ ให้คุณเลย ผู้เฒ่าชาลีส่งเงินให้จากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มส่งอาหารออกไปทันที เลขาและผู้ช่วยที่อยู่ด้านหลังวิ่งตามอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าวิ่งยังไงก็ตามไม่ทันจึงทำได้แค่ยอมแพ้ ภายในการบิดความเร็วของชาลีทำให้เขามาถึงบ้านตระกูลหลิวภายในเวลาแค่10 นาที พอมาถึงหน้าประตูบ้านชิวหยวนวาและคนอื่นๆที่รอต้อนรับอยู่หน้าประตูบ้านพอเห็นผู้เฒ่าชาลีก็ขมวดคิ้วมุ่น คนส่งอาหารนี่ ใครสั่งอาหารกัน นี่มันกี่โมงแล้วยังมาสั่งอาหารอีก ชิวหยวนวาโมโหมากๆอีกเดี๋ยวก็จะต้อนรับคุณชาลีรุ่นที่สองอยู่แล้ว เวลานี้ยังจะห่วงกินอยู่อีก เธอรีบเอ่ยกับผู้เฒ่าชาลี นี่คนส่งอาหารนายรีบไปเลยนะอีกเดี๋ยวที่นี่พวกเราจะมีงานสำคัญ ทุกคนเองก็สงสัยทำไมเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็มาขับส่งอาหารในประเทศจีนแล้ว คิดว่าขับรถส่งอาหารมันรายได้สูงใช่ไหม ผู้เฒ่าชาลีชะงักก่อนจะเอ่ย ที่นี่คือบ้านตระกูลหลิวใช่ไหม ผมมาหา Qin Jun ชิวหยวนวาหมดคำจะพูดตอนแรกก็คิดว่าใครสั่งอาหารที่แท้ก็คือ Qin Jun นี่เอง เดี๋ยวนี้พวกคนขับส่งอาหารก็ไล่ไปง่ายๆไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าไปส่งถึงที่พวกเขาก็ไม่ยอมไป ชิวหยวนวาโมโหจนคันหอยุบหยิบไปหมด เธอเอ่ย นายตามฉันมาเร็วเข้าส่งเสร็จแล้วก็รีบๆไปซะ พูดจบชิวหยวนวาก็พาผู้เฒ่าชาลีเข้าไปในสวน พอมาถึงหลังบ้านก็มาที่หน้าประตูห้องของ Qin Jun เธอตะโกนเรียก ไอ้คนแซ่ฉิน อาหารที่นายสั่งมาส่งแล้ว นี่มันเวลาไหนแล้วยังมาสั่งอาหารอยู่อีกไม่รู้หรือไงว่าจะมีแขกสำคัญมาที่บ้าน Qin Jun ที่อยู่ในห้องก็เกิดความสงสัย คนส่งอาหาร เขาไม่ได้สั่งอาหารเสียหน่อย พอเปิดประตูมาดู Qin Jun ก็ยิ้มออกมาทันที นี่มันผู้เฒ่าชาลีไม่ใช่เหรอ ผู้เฒ่าชาลีในขณะนี้ถอดทั้งเสื้อคลุมเนคไทก็ถอดออกสวมเพียงเสื้อเชิ้ตขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารร่างกายเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อดูแล้วไม่เหมือนคนใหญ่คนโตเลย Qin Jun มองหน้าชิวหยวนวาอย่างติดตลก นี่เพื่อนผมเองคุณไม่รู้จักเหรอ ชิวหยวนวาขมวดคิ้ว ก็แค่เพื่อนส่งอาหารของนายทำไมฉันจะต้องรู้จัก นี่ไม่ใช่บ้านของนายอย่ามาเรียกเพื่อนกระจอกของนายมาที่นี่ซีซัว ถ้าจะคุยกันก็ออกไปคุยกันที่อื่น พูดจบชิวหยวนวาก็หมุนตัวเดินออกไปอย่างโมโห ภายในใจของ Qin Jun นั้นอยากจะหัวเราะออกมาจริงๆ พวกคนตระกูลหลิวจัดงานกันเสียโอ่อ่า แต่กลับไม่รู้ว่าคนที่จะต้อนรับคือใคร พอผู้เฒ่าชาลีเห็น Qin Jun เข้าก็ดีใจอย่างสุดๆ เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วคุกเข่านำมือข้างขวาแตะไหล่ข้างซ้ายอย่างแสดงความเคารพ ท่านฉิน นี่เป็นการแสดงความเคารพอันสูงสุดของตระกูลของพวกเขา Qin Jun เองก็ไม่ได้ปฏิเสธเท่าหากไม่ให้พวกเขาแสดงความขอบคุณ ผู้เฒ่าชาลีคงจะเสียใจอย่างมาก ทำไมคุณมาสภาพแบบนี้ล่ะครับ ผู้เฒ่าชาลีเป็นถึงบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก กลับขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเขาแบบนี้ ทำให้ Qin Jun ออกอาการตกใจ ผู้เฒ่าชาลีจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง Qin Jun ก็หัวเราะอย่างเหนื่อยใจ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ถือตัววางมาดอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าผู้เฒ่าชาลีคิดว่าเขามีความสามารถมากมาย คนที่มีความสามารถมากๆจำเป็นจะต้องถือเนื้อถือตัวนิดหน่อย ผู้เฒ่าชาลีเอ่ยถาม คุณฉินครับคนที่อยู่ข้างนอกพวกนั้นเป็นญาติของคุณหรือครับ Qin Jun เอ่ย ยังไม่นับว่าเป็นชั่วคราวครับ ตอนนี้พวกเขาอยากจะถอนมั่นผม ผู้เฒ่าชาลีออกอาการมึนงง ถอนมั่นกับคุณ พวกเขาเป็นคนโง่กันหรือครับ